อะไรคะลูกระวังด้วยค่ะ
การ์ดยำยำเมื่อกี้หนูสะสมได้แล้วนะ
หาการ์ดยำยำเหรอ
ที่เราขายอยู่ทุกวันเนี่ย
อ่ะเป็นยังไงเอ่ยโอ้ได้ตั้งหลายใบแล้ว
อันนี้จะเป็นนักธุรกิจหญิงเมื่อกี้ที่เราเพิ่งได้
อ๋อ
อันนี้นักแสดงหญิงไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เมื่อกี้เราได้นี้
อ๋อเป็นรูปช้างน้อยใช่ไหมโอ้มีอาชีพหลายอาชีพ
จะมีหมูเด้งทุกอันเลย
อ๋อจะมีหมูเด้งอยู่ด้วยนะ
อุ้ยหมอฟัน
เออมีหมอฟันก็มี
อันนี้
มีหลายอาชีพเลย
สตรีมเมอร์
เป็นสตรีมเมอร์ด้วยนะ
อันนี้เป็นนักธุรกิจ
มีนักธุรกิจให้เราดูด้วย
นักแสดงชาย
มีนักแสดงด้วย
อันนี้ซ้ำนักแสดงหญิง
อ๋ออันนี้ซ้ำกันนะบางอันก็ได้ซ้ำนะ
ทหาร
โอ้มีหลายอาชีพเลยโอ้สะสมได้ตั้งหลายใบแล้วเนี่ยโอเคเก็บเอาไว้นะมันมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยเอาไว้ให้เราดูเอาไว้แบบให้เราเล่นได้ หมอฟัน dentist dentist หมอฟัน
แล้วทหารนะ
ทหารเหรอ soldier
เออแล้วอันเนี้ย
อันนี้นักแสดงชาย actor
คืออะไรอ่ะ
actor ก็คือนักแสดงไงถ้าผู้ชายถ้าผู้หญิงก็
แล้วอันนี้อะ
actress streamer ก็คือเนี่ย
สตรีม
เออ streamer เล่นเกมอะไรเงี้ยเออสตรีมเมอร์นักสตรีมเมอร์
มาชอบอันไหน
ชอบอันไหนเหรออยากเป็นสตรีมเมอร์เหมือนกันนะจะได้เล่นสนุกดีเหมือนกันเนาะ
สนุกนะ
เออทหารก็เท่นะทหารก็เท่นักธุรกิจก็เท่นะ
ใช่
โอ้อยากเป็นหลายอย่างเลยนะ
ติวเตอร์
ใช่โอเค
เป็นช้างทุกตัวเลย
เป็นช้าง
ยำยำช้างน้อย
ใช่เป็นยำยำช้างน้อย
มีหมูเด้งแอบแฝงตัวมาด้วย
มีหมูเด้งเข้ามาอยู่ข้างในด้วยนะโอเค
บอกว่าฉันมาช่วย
ใช่โอเคค่ะเก็บให้ดีนะสะสมไหม
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวค่อยมารีวิวใหม่
โอเคได้ค่ะ